สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอด Like คลิป Reels นะคะ หรือคลิป Reels ใน IG นั่นเองเนาะโดยเว็บไซต์ KM Social จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะอันนี้ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social นะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน QR code ด้านหน้าคลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยและถ้าใครที่มีบัญชีGoogle อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะล็อกอินผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนลงทะเบียนกันเสร็จแล้วเนาะก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ตรงหน้าคำสั่งซื้อใหม่มาให้แบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจคลิป Reels นะคะ ก็เลือกไปที่ IG ตรงนี้นะ เลือกหาเป็นหมวดหมู่ได้เลยนะคะ หาเป็นเพิ่มยอดถูกใจกันได้เลยนะ นี่ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ บริการเนาะเราเอาเป็นของประเทศ USA ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนาะให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะนำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราแค่ 50 ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 10 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 1.9 บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมานะคะเรามาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ ทุกธนาคารเลยเติมขั้นต่ำตั้งแต่ 1 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% นะคะ ช่องทางที่ 2 True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำ10 บาทเลยสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 3% นะ เมื่อเราใส่ยอดเงินเข้าไปแล้ว มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะคะคริปโตเคอเรนซีสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโด จีนนะคะ หรือสิงคโปร์ก็สามารถใช้ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ในการเติมเงินเนาะเติมขั้นต่ำตั้งแต่ 100 บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% นะคะต่อมาในส่วนของบริการเนาะก็จะมีทั้งให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram Telegram Twitter Threads นะคะ ก็มีให้ครบหมดทุกแพลตฟอร์มเลย ตรงนี้ก็จะมีรวบรวมราคาบอกให้คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนะต่อมานะคะที่ประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสนะวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายนะคะ เริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือนะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะ ช่องทางการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้านะคะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะหากพบปัญหาด้านไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่ Copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไป เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 3%นะคะ จากรายได้ที่เพื่อนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้งานในเว็บเนาะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ หน้าตาเว็บไซต์ของ KM Social ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 31 ไลค์นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะจาก 31 ไลค์เมื่อกี้นะคะ ก็ขยับขึ้นมาเป็น 72 ไลค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ